สวัสดีครับ ถ่ายไม่คล่องมาเสียหลายวัน เนี่ยขาดเมนูผักนะแกงเลียง แกงส้ม นะครับ กินแต่แห้งๆบ่อยเกิน เลยถ่ายไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยสะดวกนักวันนี้เลยจัด ให้ทำแกงเลียงผักนะครับ ใส่ นะครับผักชีลาว ใส่น้ำปลาต้มสุกซะเลย โอเคครับ นะโขลกพริกไปด้วย เตรียมวัตถุดิบไปด้วย ตั้งหม้อต้ม ผักที่แข็งๆ เช่นหัวไชเท้านะฟักทอง นะนำล่วงหน้าไปก่อน นะครับ ก็ โขลกน้ำพริกได้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค นะครับก็ ฟินๆ อากาศเย็นๆนะ17-18 องศาเซลเซียส นะครับ ออกกำลังกายเสร็จแล้วมาเข้าครัวกัน โอเค มีดอกแคนะเตรียมไว้มีผักคะน้าฮ่องกง นะมี ผัก ดอกแคเนาะดอกแคเป็นหลักนะครับฟักทองหัวไชเท้า นะแล้วก็ผักสีเขียว อื่นๆนะครับ แค่นี้แหละนะฮะก็กินไม่มากนะถ้วยเดียวพอ นะเน้นกลิ่นหอมๆของผักชีลาวก็แล้วกันทำไปชิมไปนะครับใส่ผักทีละอย่างอันไหนสุกยากหน่อยใส่ไปก่อน อะไรสุกง่ายก็ตามหลัง นะใบ ผักชีลาวนี่ตามสุดท้ายเลยแล้ว นะครับก็ เอาลงได้ ขอสักถ้วยหนึ่ง นั่งกินสดน้ำร้อนๆนะฮะท่ามกลางอากาศ เย็น นะไม่หนาวเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เย็น นี่นะฮะใส่ปลาย่างเหลือๆเมื่อวาน